ครับวันนี้ก็มาพบกับฟุก KRsmartCar ครับวันนี้ก็จะมาจัดโปรโมชั่นนะครับผมกับ Yaris Sport ห้า ประตูทั้งสองอันนี้นะครับผมมีทั้งสีเทาเข้มแล้วก็สีขาวนะครับมีให้เลือกถึงสองสไตล์แล้วแต่ว่าคุณลูกค้านะจะชอบสไตล์ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันได้เลยและที่สุดพิเศษไปมากกว่านั้นนะครับคลิปนี้สองคันนี้นะครับผมลดราคาถึง แปดหมื่น บาทด้วยกันนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยครับเริ่มต้นที่คันแรก คันนี้ก็เลยเป็นสีเทาเข้มนะครับอ่ะอันนี้ไปได้เป็นรถตัวปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ Yaris ตัวสปอร์ตอ่าด้านหน้าดีไซน์โฉบเฉี่ยวมาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ สวยแหละไฟตาหกดวงนะครับผม ในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง รุ่นสปอร์ตอ่าน่าจะท็อปเท่ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของปีราคากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าในส่วนของทางด้าน สีรถนะครับ บางทีสีขาวอ่ะมันก็จะแพงกว่าสีอื่นๆอยู่แล้วนะครับ อ่ะมาดูกันใกล้ๆได้เลยครับนี่เครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับสี่สูบ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับ วี วี ที ไอ อี ระบบนวัตกรรมรุ่นใหม่ของเครื่องยนต์ Toyota โอ้โห
ทองโบชัว
<laughs> เหมือนท้องโบชัวมาเป๊ะเลยอ่ะนะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับผมไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับน็อตฝากระโปรงคันนงคันหน้าทุกอย่างเนี่ยก็คืออยู่เหมือนเดิมทุกอย่างเลย รับประกันว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับชอบนะไฟหน้ามันสวยดีได้ไฟมาตั้งหกดวง อ่ะล้อแม็กนะครับ จะได้เป็นล้อแม็กเดิมจากศูนย์ยางบิดโตนดอกหนาๆใช้งานกันยาวๆนะครับกระจกมองข้างจะเป็นสีดำเงา ส่วนมือเปิดนะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับคิ้วกันศาสตร์ติดตั้งมาแล้วเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวมาดูแผ่นเพจกันก่อน ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองช่วงอะไรนะเดือนอะไรนะ
แพ้เปล่า
จูจูไลจูลี่
มิถุนา
<laughs> มิถุนาโอเคครับ
มิถุนาเฉย
หรือกรกฎากันละก็ <laughs> อันนั้นแหละประมาณนี้มิถุนาอ่าประมาณมิถุนาหรือกรกฎาประมาณนี้แหละนะครับจำตัวย่อไม่ได้ข้างในก็คือจะเป็นงานเบาะหนังทั้งหมดเลย นะครับนี่สวยๆเลย
ปักได้ได้ฟ้าด้วย
ใช่ครับผม เดินได้สีฟ้า
จะเก็บคู่นะครับตรงนี้
อ่าได้เดินสีฟ้าตะเข็บคู่
เออ เราหาให้ก็
แหม <laughs> อ่ะมาตอนที่ด้านท้ายนะครับแต่เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวค่อยไปเปิดขนมให้ดูก็ได้ไม่เป็นไรนะครับจะให้ดูเรื่องของ ระบบน้ำมันว่าเขารองรับน้ำมันอะไรกันบ้างนี่ครับด้านท้ายก็กว้างพอสมควรนะ กว้างขวางพอสมควรนะครับใช้งานกันยาวๆนี่
มียางอะไรไหมรุ่นนี้
รุ่นนี้มียางอะไหล่ไหมเอ่ย ไม่
อ่า
ไม่มีนะครับผมไม่มีนะ
จะมีอุปกรณ์ลากรถลากจูง
ใช่ครับพวกชุดปะยางเบื้องต้นนะครับผมแล้วก็อันนี้ของเดิมไม่มีมาเราก็ ซื้อมาใส่ให้เรียบร้อยนะครับ
ตลอดครับ
ยังไม่เคยรีวิวเรื่องเครื่องมือพวกนี้เลยนะ เอาจริงๆอ่ะ เพราะเราก็ใช้ไม่เป็นเหมือนกัน แล้วเราก็ไม่คงไม่คิดหรอกว่าจะเอาตะปูไปเจาะยาง แล้วก็มาปะนะครับ มันก็ไม่ไม่คุ้ม <laughs> ไม่อยากติดคอนเทนต์อ่ะ แล้วก็ได้เป็นรุ่นฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของ โตโยต้า อีกด้วยนะครับ อ่ะ โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวขึ้นด้านนี้เลย อ่า
ผมว่าที่กันศาสตร์เลยจริง
ใช่ไหม อ่ะ คันนี้ก็ได้กุญแจรีโมทมาหนึ่งดอกนะ ภายในก็ถือว่ากว้างพอสมควร เลขไมล์อยู่แค่ สี่หมื่น โลนะครับ สี่หมื่นสามพัน โล นี่ พวงมาลัยก็คือเป็นแบบหุ้มหนัง แล้วก็มีหนังมาหุ้มอีกทีนึงอีก เดี๋ยวเบาเสียงก่อน
สองชั่วโมง
อ่า โอเค นะครับ แล้วก็มีจอเครื่องเล่นแบบทัชสกรีนนะครับผมที่มาพร้อมกับอะไรเอ่ย มาพร้อมกับกล้องถอยหลัง อ่า นี่ครับ ชัดเจน ระบบแอร์ปรับ manual ได้ ปรับ auto ได้นะครับ แล้วก็วันนี้ อันนี้ไม่ใช่ว่าแบรนด์หรืออะไรเข้านะ
อ๋อ
เออ เราแค่เอามา test ให้ดูว่าเนี่ย แก้วอ่ะ มันสามารถวางใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ
อ่า
วางใส่ได้สองแก้วนะ เออ เราปิดแบรนด์เขาก่อน เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ อันนี้ก็คือเป็นแก้วขนาดเนี้ย เนี่ยก็คือใส่วางได้เลย แก้วตรงนะ อันนี้เป็นแก้ว แก้วน้ำประมาณนี้นะ อารมณ์แบบเป็นแก้ว เจ็ดสิบเอ็ด อะไรเงี้ย อ่า แบบขนาดกลางดีกว่า อ่า ใส่วางได้ทั้งสองด้านนะครับ ขับคนหนึ่งนั่งคนหนึ่งวางไว้ไม่ต้องแย่งกันนะครับ นี่ แล้วพอวางไว้ปุ๊บก็ยังมีช่องเหลืออยู่ด้วยนะ
ใช่
อ่า อันเนี้ยคือใช้งานได้จริงนะครับ เราเลยมารีวิวให้ดู ส่วนเรื่องของเบาะก็จะเป็นเบาะหนังแท้โรงงานนะครับ ถุงลมนิรภัยรอบคัน แล้วก็คันนี้คอนโซลด้านหน้าเขาปูพรมมาเรียบร้อยนะครับ อ่า สมุดคู่มืออยู่ในนี้นะครับผม อ่ะ แล้วก็เรื่องของราคาดีกว่า นี่ครับ Yaris Sport คันนี้นะครับผม ราคาหน้าสคบครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ลดราคาเลยทันทีครับ สี่หมื่น บาท เหลือเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
ใช่
นะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ ลดเลยทันที สี่หมื่น บาทนะครับ โอเค
ฝ้าเพดานเป็นอย่างไร
ก็สะอาดและมีรอยเจิมตรงบังแดดมา
นิดเดียวมองไม่เห็น
มันเป็น มันเป็น <coughs> ขอไปครับ เป็นรอยเจิมมาเป็นสีดำนะครับ หรืออาจจะเป็นหมึกน้ำเงินอ่ะ มันก็เลยดูกลมกลืน ฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ กระจกสองหน้ามีสองด้าน ที่เหลือคือไม่มีเลยนะครับ สะอาดสะอ้าน โอเค มาดูด้านนี้กันต่อนะครับผม ก็จะมีพวกการเลื่อนไถลแล้วก็ตัวดับรถอัตโนมัตินะครับ แล้วก็พวกชุดกระจกไฟฟ้า แล้วก็เก็บ detail พวกที่วางแขนอะไรพวกนี้เป็นงานหนังทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะโอเคครับผมผ่านกันไปครับกับคันสีเทาปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ลดราคา สี่หมื่น เหลือเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ
นี่
โอเค คันถัดมาครับ คันถัดมาครับ คันนี้ ขออนุญาตสักครู่หนึ่ง นะครับผม อ่ะ คันนี้รถปี สองพันยี่สิบสอง เหมือนกันนะครับผมจดเมษาปี หกห้า นะครับ แต่ว่าคันนี้เลขไมล์น้อยกว่านะ เลขไมล์น้อยกว่าประมาณหมื่นกว่าโลนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวลงสี่หมื่นกว่าโล คันนี้มันสามหมื่นกว่าโลนะครับ แล้วก็ได้เป็นแบรนด์สีขาวนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู รอบๆตัวรถกันก่อน ขอไปครับ ดูด้านหน้า พูดผิด ดูด้านหน้าแล้วเดี๋ยวได้ไปดูรอบๆตัวรถกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูฝากระโปรง ดูในห้องเครื่องกันก่อน ว่ารถเครื่องยนต์เนี่ยปรับแต่งอะไรมาหรือเปล่า นี่ครับ เหมือนกันเลย
เป๊ะ
ใช่ครับ ก็รถเดิมๆนะครับผม เครื่องยนต์เดิมๆนะ ไม่ได้ปรับแต่งอะไรมา ใช้งานกันยาวๆ ที่สำคัญเรื่องของการรับประกันหลังการขายนะครับ ก็ มีให้ตลอด นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูรอบตัวรถกันด้านนี้นะครับ เอาด้านไหน เอาด้านนี้นะ โอเคได้ นะครับ ด้านนี้ก็จะได้ในส่วนของ เนี่ยกันชนไม่อ้านะ สีอะก็คือได้ค่อนข้างเดิมเลยนะครับ ล้อแม็กเดิมจากศูนย์ ส่วนเรื่องของยาง ยางปีอะไรเอ่ย ยางใหม่ปียี่สิบสี่ สี่เส้นนะครับ กระจกมองข้างสีดำ แล้วก็มือเปิดจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ
มีเก็บดูมือเปิดด้วย
ใช่ครับผมใส่ตัวกันรอย นะครับผม อ่ายางใหม่สี่เส้นด้านท้าย โอเค ไฟสวยงามนะครับ กล้องถอยหลังมีให้ชัดเจน มีสเกิร์ตด้านท้ายให้ด้วย อ่ะ มาดู ข้างหลังกันนะครับ เรายังอะไรมีมาหรือเปล่าเอ่ย แท้โตต้านะ พวกเนี้ย
กัน
เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลย เรายางอะไรรุ่นใหม่ๆเขาจำไม่ได้ให้มาแล้วนะครับ
ให้เป็นชุดปะมาปะ
ใช่ แล้วก็เนี่ยพวกเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบทุกจุด อ่ะ <coughs> แล้วก็มาดูเรื่องของระบบน้ำมันกัน ก็คือเติม เก้าหนึ่งเก้าห้า ทั่วไปนะครับ แล้วก็คันนี้คือรองรับแค่ อี ยี่สิบ นะ
โอ้
แต่ถ้าให้แนะนำก็คืออย่าไปเติมบ่อยนะครับ อี ยี่สิบ แบบ ถ้าฉุกเฉินจริงๆ ค่อยเติมก็ได้ หรือแบบนานๆทีแบบเอออยากจะลองเติมก็เติมได้ แต่ถ้าแบบใช้ประจำอ่ะมันมันจะมีผลเสียระยะยาวนะครับ
ยาแช่
โอเค นี่อ่ะเบาะหนังข้างในสวยๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวขึ้นมาข้างในได้เลยนะ อ่าเดี๋ยวจะได้สตาร์ทรถให้ฟังกัน
เอ้ย
นี่
นั่งสบายเช่นเคย
โอ้น้ำมันครึ่งถังนะคันนี้เลขไมล์สามหมื่นหกพันโลนะครับได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสองฝั่งนะครับผมแล้วก็เป็น
อ่า
เป็นแบบหุ้มหนังนะครับเดินตะเข็บได้สีฟ้า ได้จอเครื่องเล่นแบบทัชสกรีนนะครับ
ต้องถอยเปล่าตัวนี้
กล้องถอยก็มีให้นะครับกล้องถอยมีให้เหมือนเดิมตลอด นะครับแล้วก็ระบบแอร์ปรับ ออโต้ได้ปรับ manual ได้นะครับเบาะหนังแท้โรงงานสวยๆแล้วก็พวกสมุดคู่มือนะครับที่อยู่ในเกียร์พวกนี้ โอเคครับคอนโซลด้านหน้าสะอาดสะอ้าน แล้วก็มีอ่ะตำหนิรอยเจิมใต้บังแดดไม่รู้เขาออกไปคู่กันหรือเปล่านะ
อ่า
เจิมที่เดียวกันเลยเนี่ย
อ๋อมีสองฝั่ง
ใช่ครับผมส่วนที่เหลือก็ข้างบนก็แบบจางๆนะครับรอยเล็กๆน้อยๆขอลูกค้าที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ
ราคามาก่อนเลย
อ่ะคันนี้ก็คือเลขไมล์น้อยกว่านะครับผมแล้วก็ได้ปียี่สิบสองเหมือนกันแต่ว่าได้เป็นแบรนด์สีขาวนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ลดราคาเลยทันทีครับ สี่หมื่น บาทเหลือเพียงแค่ สี่แสน
สาม
สามหมื่นเก้าพัน บาท
ครับ
นะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนี่ โอเค
ครับ
อ่ะประมาณนี้ แล้วก็พวกของออปชั่นออปชั่นนี่คือเหมือนกันทั้งหมดเลย นะครับเพราะว่ารถมันท็อปเท่ากันได้เป็นตัวสปอร์ตเหมือนกัน นะครับ
แล้ว
โอเคป่ะเดี๋ยววนดูรอบตัวรถอีกสักหนึ่งรอบก็แล้วกันนะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับสามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงก่อนขายได้ที่ KR Smart Car สำนักงานใหญ่นะครับอยู่เขตอำเภอเมืองนครปฐมนะครับตั้งอยู่เส้นถนนมาลัยแมนอยู่ช่วงหลักกิโลเมตรที่สิบสี่ครับอยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีนะครับเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับไม่หยุดเลยแม้แต่วันเดียวเปิดตลอดนะครับมาตอนไหนก็เจอตลอดอ่า ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกับทั้ง สองคันนี้ นะครับผมมีสองสไตล์ให้ได้เลือกนะครับ สีขาวนี้นะครับผมปีสองพันยี่สิบสองเลขไมล์สามหมื่นกิโลนะครับก็จากราคาหน้าสกบสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทวันนี้ลดเลยทันที สี่หมื่น บาทครับเหลือเพียงแค่ สี่แสน สามหมื่นเก้าพัน บาทและส่วนคันด้านข้างนี้ครับ อันนี้เป็นสีเทานะครับปียี่สิบสองเลขไมล์สี่หมื่นสามพันกิโลนะครับผมเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับก็ราคาหน้าป้ายสกบครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ลดราคาเลยทันทีครับ สี่หมื่น บาทเหลือเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดที่กำลังมองหาหรือว่าสนใจกับ Toyota Yaris ห้า ประตูนะครับผมก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยครับที่ KRsmartCar หรือแอดไลน์เข้ามาได้ที่ แอท เค อาร์ Smart Car ได้เลยครับผมแล้วก็ชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับและในคลิปถัดไปครับจะมีรถอะไรมาแนะนำก็ฝากติดตามไปด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ